今日誒好開心，今日我帶咗兩個女小米小飯同契媽同契誒居士們一齊嚟供養誒九龍法身寺。
คุณดาวิกาพาลูกสาวสองคนแล้วก็เพื่อนที่วัดพระธรรมกายฮ่องกงมาทำบุญร่วมสร้างวัดภาวนาเกาลูนค่ะ
誒，今日我哋咧就供養咗啊三萬蚊俾九龍法身寺，咁我哋今日好開心。
วันนี้คุณดาวิกามาถวาย สามหมื่น เหรียญฮ่องกงอะค่ะ เขามีความสุขมากอะค่ะ สาธุ
咁啊，因為誒喺二月開始啦，師傅已經話俾我聽，會喺今年咧會供養誒呢個功德。
เดือนกุมภาคุณดาวิกาได้รับข่าวจากพระอาจารย์แล้วก็ชวนเพื่อนมาร่วมซื้อวัดภาวนาเกาลูนค่ะ
所以咧，我由誒二月開始啦，我已經邀請咗好多法師誒同埋誒所有誒世界各地嘅居士一齊做呢個功德。
เดือนกุมภาที่ผ่านมาคุณดาวิกาได้ไปเชิญชวนหลวงพี่ก็ดีญาติโยมก็ดีทุกลูกหลวงพ่อหลานคุณยายทั่วโลกมาร่วมบุญสร้างวัดภาวนาเกาลูนค่ะ
誒，我亦都邀請咗一啲誒師傅啊，一齊供養啊呢啲功德，誒好似係啊龍皮活、啊龍皮那朗、龍皮賓碟、龍皮布扎格羅、啊龍皮蘇探。
เมื่อตะกี้นี้คุณดาวิกาได้ชวนพระอาจารย์หลายๆรูปมาร่วมสร้างวัดภาวนาเกาลูนด้วยกันค่ะ
喺今次新冠狀病毒疫情之下，我哋好難得都可以誒、呃，可以邀請好多居士誒同法師一齊做呢個功德。
ครั้งนี้นะคะมีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็โอกาสที่เราบอกบุญเนี่ยมันคือในวัดของเราเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราได้ใช้โซเชียลเนี่ยเชิญชวนสาธุชนลูกหลวงพ่อหลานคุณยายทั่วโลกมาร่วมสร้างวัดอย่างนี้เป็นโอกาสที่ยากมากเลย
雖然經濟誒唔係好好，但係誒每次誒所有居士都知道有呢個功德嘅時候，
โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างเงี้ยคือเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีใช่ไหมคะ แต่ทุกคนทั่วโลกพอได้รับข่าวก็มาร่วมบุญซื้อวัด
大家都好誒發起發心咁一起誒做呢個功德，誒因為大家都誒想誒快啲幫誒九龍寺廟買起誒一個新嘅寺廟。
ทุกคนก็ได้ตั้งใจร่วมใจมาร่วมซื้อวัดภาวนาเกาลูนให้เป็นวัดพระธรรมกายเกาลูนให้ได้สำเร็จเป็นหัตถจันทร์
誒喺今次我要好多謝阿龍婆誒法聖法師啊，可以俾呢個功德我哋一齊做。
คุณดาวิกาขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ให้บุญนี้แก่คุณดาวิกาและลูกหลวงพ่อหลานคุณยายทั่วโลกด้วยการสร้างวัดภาวนาเกาลูนในครั้งนี้ค่ะ
因為我哋可以喺香港呢度誒弘法，咁我哋可以邀請誒中國嘅內地嘅居士都可以嚟一齊打坐誦經。
เขาเขาดีใจที่ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในฮ่องกงอนาคตต่อไปถ้าเกิดเรามีวัดเป็นวัดพระธรรมกายเกาลูนแล้วเนี่ยที่ตรงนี้จะเป็นที่ปักหลักให้ชาวจีนเข้ามาได้ปฏิบัติธรรมได้ดีอีกต่อไปค่ะ